ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเสนอในหัวข้อ การเงินฝืดเคือง ไม่ลื่นไหล ลองมาทุกวิธียังไม่ดีขึ้น ขาดเงินเก็บและทุนสำรอง เก็บได้เท่าไหร่ แต่ใช้มากกว่า อยากให้ท่องและลองวิธีนี้ ยืนยันเห็นผลจริง จากเก็บเงินไม่อยู่ จะมีเงินเป็นกอบเป็นกำ หมดหนี้สิน หมดเวรหมดกรรม เรื่องเงินทอง ท่านผู้ฟังครับ เงินเดือนออกไม่ทันไร ก็หายวับไปกับตา จะว่าแต่เงินในบัญชีเลยครับ ถ้ามีเงินสดติดตัว ก็หาเรื่องใช้เงินจนได้ ปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ จึงเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขอย่างจริงจัง กระเป๋ารั่ว เก็บเงินไม่อยู่ เข้ามือซ้ายออกมือขวานั้น หลายคนคงเคยประสบปัญหานี้ หรือกำลังประสบปัญหาอยู่ ทั้งที่บางคนมีอุปนิสัยในการใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด แต่เงินกลับไม่ค่อยเหลือ มีเหตุสุดวิสัยให้ต้องจ่ายเงินออกไปอยู่ตลอดนั้น ครูบาอาจารย์ท่านว่า ให้พิจารณาว่า ทั้งหมดนั้นเกิดจากกรรมเก่า และกรรมใหม่เป็นลำดับขั้น เหตุที่เกิดจากกรรมเก่า อาจจะเป็นเพราะในอดีตชาติ หรือแม้แต่ภพชาติปัจจุบัน เคยไปหยิบยืมเงินใครเข้ามา และไม่ยอมใช้คืน จึงทำให้เจ้าของเขาเป็นทุกข์ร้อน และตามอาฆาตพยาบาท ด้วยเหตุที่ยืมเงินแล้วไม่ยอมใช้คืน หรือเคยทุจริตเงินทองของคนอื่น เช่นไปหลอกลวงเขา หรือให้เขาเสียผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เขาควรจะได้ ก็แอบไปเบียดบังมา เอาทรัพย์นั้นมาเป็นของตน โดยไม่ขออนุญาตเขาเสียก่อน คนที่ทำงานราชการก็ชอบเอาของหลวง นี่ก็เป็นการสร้างกรรมมาหน่วงตัวเองไว้ ไม่ให้เจริญ หรือไม่มีเงินใช้จ่ายแบบที่ต้องการ คนที่มีนิสัยเอาเปรียบแบบนี้ คงยากที่จะได้รับการส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าได้ บางคนแอบหลอกเบิกเงินเจ้านายเกินจริง หรือคดโกงเงินส่วนรวม ยิ่งเป็นเงินของแผ่นดินแล้วก็ บอกได้คำเดียว ว่าต่อให้มีเงินเป็นพันล้านก็หมดพันล้าน หรือจะหมดมากไปกว่านั้นก็ได้ เพราะเป็นดอกเบี้ยกรรม อย่างอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ที่วันนั้นเข้าใจในธรรม เข้าใจในเรื่องของกรรม และรู้ตัวสำนึกผิดแล้ว จึงได้ออกมาเปิดเผย ว่าเคยสร้างกรรมของแผ่นดินไว้มากมาย หากินกับโครงการต่างๆ แม้ทำให้มีเงินมาก แต่สุดท้ายก็เก็บเงินบาปนั้นไม่อยู่ ไม่ว่าจะเอาไปซ่อนไปแอบที่ไหน ตำรวจก็ตามไปเจอ และยึดกลับมาได้ สุดท้าย ต้องถูกจับติดคุก เมื่อพ้นคุกออกมาแล้ว ก็จึงสำนึกผิด บวชกินข้าวเพียงแค่มื้อเดียว เดินตามรอยพระพุทธองค์ อันเป็นทางสว่างที่แท้จริง ท่านผู้ฟังครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกวิธีแก้ไขในทางธรรม คือต้องทำควบคู่กันกับทางโลก และควรจะทำให้เป็นประจำอย่างเข้มข้น เคยว่าพระคาถานี้ซึ่งเรียกว่า คาถาเรียกเงิน เสริมทรัพย์ ของหลวงพ่อปาน ให้ตั้งจิตตั้งใจ กราบหมอนก่อนนอน แล้วว่าตามนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธะมะอาอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ครับสวดแบบนี้ให้ได้ทุกค่ำคืน หรือจะตอนไหนก็ได้ แล้วแต่จะสะดวก แล้วหมั่นออกไปทำทาน ตามกำลังทรัพย์ที่มี ขอเน้นอีกครั้งนะครับ ไว้ทำทานตามกำลังทรัพย์ที่มี โปรดอย่าไปคิด ว่าต้องทำทานด้วยเงินมากๆแล้วจะได้ผลเร็ว เช่นเมื่อเรามีโอกาสไปทำบุญที่วัด ก็เอาเงินหยอดใส่ตู้บริจาคที่วัดก็ได้ จะเป็นเงินจำนวนมากหรือน้อยไม่สำคัญ อยู่ที่เงินบริสุทธิ์ ใจที่ศรัทธาบริสุทธิ์ แม้ว่าหน้าตู้จะเขียนว่านำไปทำประโยชน์อย่างอื่น แต่เราก็ให้อธิษฐาน ขอให้เงินที่บริจาคไปนั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ให้เป็นประโยชน์ของสงฆ์ทั้งปวง หรือทำทานช่วยเหลือแก่ผู้ด้อยโอกาสทั้งหลาย พยายามทำให้บ่อยครั้งขึ้นกว่าเดิม หรือจะทำบุญถวายสังฆทานที่วัดก็ได้ครับ โดยขอให้ทำให้บ่อยครั้งที่สุด เท่าที่จะทำได้ โดยที่ไม่บังคับหรือฝืนฐานะของตัวเอง ที่จะสังฆทานในแต่ละครั้ง เมื่อทำแล้ว เขาจะอโหสิกรรมให้กับเรา และถอนตัวจากอุปสรรคต่างๆ ที่เขาขวางเอาไว้ ช่วยเปิดทางให้เงินทอง ความสุขความเจริญ ไหลเข้าสู่ชีวิต ตามบุญที่เราทำมา ภายหลังการทำทานในแต่ละครั้ง ก็ขอให้ตั้งจิตเป็นกุศล นึกถึงบุญที่ทำมาทั้งหมด ยิ่งนึกถึงได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แล้วอธิษฐานจิตว่า หากข้าพเจ้าเคยมีกรรม เกี่ยวกับเรื่องเงินทองกับผู้ใด หรือเคยทำทุจริต นำเงินทองใครมาโดยไม่ชอบธรรม ในอดีตที่ผ่านมา ทั้งที่ข้าพเจ้าจำได้ หรือจำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ด้วยผลแห่งทานที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้วในครั้งนี้ ขอให้หมดเวรหมดกรรมเรื่องเงินทอง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเทอญ ท่านผู้ฟังครับ เคล็ดลับสำคัญมากอีกประการหนึ่ง ที่จะช่วยเหลือเรา ให้พ้นจากเหตุเรื่องเสียเงิน ก็คือเรื่องของการรักษาศีลให้ครบทุกข้อ ครับโดยเฉพาะศีลข้อที่2และศีลข้อที่4เพราะเป็นต้นเหตุ ที่จะทำให้เราเสียทรัพย์ และความน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะข้อที่4เรื่องการพูดโกหก เพื่อได้ทรัพย์หรือพูดฉ้อฉล เพื่อได้ประโยชน์ส่วนตนมากที่สุด เป็นสิ่งที่ต้องเลิกกระทำทันทีครับ นอกจากจะเป็นการป้องกันแม้เราเสียทรัพย์เพิ่มแล้ว ก็ยังเป็นทางมาแห่งทรัพย์เพิ่มขึ้นอีกด้วย การรักษาสัจจะรักษาคำพูดนั้น จะเป็นการสร้างบารมีให้กับตนเองที่ดีที่สุด เป็นการสร้างเครดิตให้กับตนเอง ด้วยการกระทำที่ถูกต้องที่สุด สุดท้ายคือการหมั่นเจริญภาวนา อุทิศส่วนบุญกุศล ไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ทำให้บ่อยๆที่สุด จากนั้นให้อุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ด้วยบทอธิษฐานอุทิศส่วนบุญกุศล และแผ่เมตตาอยู่เป็นประจำ ครูบาอาจารย์ท่านว่า ก่อนที่เราจะแผ่เมตตาให้กับคนอื่น เราต้องแผ่เมตตาให้ตนเองด้วย จะได้มีพลังมากขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่เคยมีส่วนร่วม หรือเคยไปทำแท้งมา ซึ่งควรกระทำบ่อยๆ ส่วนจะหมดเวรหมดกรรมเมื่อไหร่นั้น ก็ดูที่ผลแห่งวิบากกรรมนั้น จะหนักหนาแค่ไหน คือดูจากความยากลำบากในชีวิตปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันยังลำบากมากอยู่ นั่นก็คือกรรมยังหนักอยู่มาก ก็อาจต้องทำบ่อยๆมากขึ้น จะท้อถอยครับ คอยเชื่อในพลังแห่งบุญที่ยังลำบากอยู่ ก็เพราะวิญญาณอาฆาต ของเจ้ากรรมนายเวรนั้นยังคงมีอยู่ และมีความรุนแรง แต่เมื่อใดก็ตาม ที่เราได้สร้างบุญอยู่เป็นประจำเช่นนี้แล้ว จะเห็นผลของการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัด บุญของตัวเราก็จะเพิ่มขึ้น ความเดือดร้อนต่างๆ จะบรรเทาเบาบางลง เงินทองก็เริ่มเก็บได้เป็นกอบเป็นกำ เมื่อรู้สึกได้เช่นนี้แล้ว ก็แสดงว่า เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย อาจจะผ่อนปรนให้อภัยแล้ว แต่ก็ต้องกระทำบุญส่งบุญต่อไป ให้ต่อเนื่องเป็นประจำครับ เพราะเจ้ากรรมนายเวรของเรานั้นมีมากมาย เราอาจพลั้งเผลอ ไปสร้างเจ้ากรรมนายเวรขึ้นมาใหม่ ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ การจะทำชีวิตให้ดีนั้น ต้องซ่อมและสร้างไปพร้อมๆกันครับ เหตุที่เกิดจากกรรมใหม่ ที่ทำให้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นั้น อาจจะมาจากนิสัยส่วนตัวครับ ซึ่งบางคนเก็บเงินไม่อยู่เอง ก็เพราะนิสัยชอบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ได้เงินมาก็เอาไปใช้หมด เพื่อสนองปรนเปรอกิเลสตนเอง ถือความปรารถนาตนเองเป็นที่ตั้ง หรือเนื่องจากในวัยเด็ก อาจถูกเลี้ยงดูมาจนเคยตัว พ่อแม่ตามใจ จึงไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเงินนัก ไม่รู้จักการเก็บออมก็เป็นได้ ท่านผู้ฟังครับ หลังจากที่เราแก้กรรมไปแล้ว ให้เราแก้ไขในทางโลก โดยปฏิบัติดังนี้ วิธีที่ 1 หากเก็บเงินออมทันทีที่ได้เงิน ครับวิธีนี้ ดูจะเป็นเทคนิคการเก็บเงินที่ทำได้ทันที มั่นใจได้เลยครับ ว่าเป็นวิธีที่ได้ผลดีที่สุด เพราะเป็นการกันเงิน ส่วนที่ต้องการออมไว้ตั้งแต่แรก เพียงแค่หักเงินบางส่วนเก็บไว้ทันที หลังจากที่ได้เงินก้อนมา เช่นถ้าหากเป็นพนักงานออฟฟิศหรือเป็นมนุษย์เงินเดือน ก็ให้หักเงินส่วนที่ตั้งใจจะเก็บออกจากบัญชีหลักเลย ตั้งแต่ได้รับเงินเดือนวันแรก หากไม่รู้จะเริ่มอย่างไร ก็ลองเริ่มด้วยการหักเก็บทันที 5% แล้วค่อยๆเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆ ก็ได้ครับ ข้อดีของวิธีการเก็บเงินแบบนี้ ก็คือช่วยแก้ปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ ได้ตั้งแต่ต้นทาง เรียกได้ว่า ออมก่อนใช้ และจึงจัดการบริหารเงินส่วนที่เหลือหลังเก็บ สำหรับใช้จ่ายส่วนต่างๆครับ วิธีที่ 2 เปิดบัญชีสำหรับเก็บเงินโดยเฉพาะ สำหรับคนที่ถึงแม้ว่าจะหักเงินออกไปแล้ว แต่ยังตามไปเอาเงินส่วนนั้นออกมาใช้ในที่สุด ก็ลองวิธีนี้ครับ ที่ทำให้เราไม่สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้ หรือแยกเพื่อเก็บอย่างชัดเจน เงินจะได้ไม่ปะปนกันระหว่างใช้และเก็บ อย่างเช่นการเปิดบัญชีเงินฝากประจำ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าการฝากประจำนั้น เหมาะกับคนที่ยังไม่มีแผน ว่าจะเอาเงินไปใช้ลงทุนอะไร เพียงแต่อยากมีบัญชีที่ช่วยเก็บเงินไว้ จนถึงเวลาที่กำหนด โดยจะได้ดอกเบี้ยที่สูงกว่า ดอกเบี้ยออมทรัพย์ทั่วไป แต่ผลตอบแทน อาจจะน้อยกว่าการลงทุนแบบอื่น ดังนั้น จึงเป็นวิธีที่เหมาะสมสุดๆสำหรับคนที่เริ่มเก็บเงิน เพราะบัญชีเงินฝากประจำนั้น สามารถกำหนดให้หักออกจากบัญชีเงินเดือน ในวันที่เงินเดือนออกได้ทันที และหากไปฝากไว้ในบัญชีฝากประจำ และจะถอนเงินนั้นออกมาใช้ไม่ได้ จนกว่าจะครบระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งต่ำสุดก็คงจะ 3 เดือนครับ ไม่ว่าจะมีเหตุผลที่ทำให้เก็บเงินไม่อยู่แบบไหนก็ตาม วิธีนี้ ก็จะทำให้เก็บเงินได้อย่างแน่นอน สำหรับคนที่อยากจะแยกเงินเพื่อฝากบัญชีประจำครับ วิธีที่ 3 ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ช่วยเก็บเงินได้มากขึ้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคการเก็บเงิน สำหรับผู้ที่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็แก้นิสัยเก็บเงินไม่อยู่ เก็บไม่ได้สักที ก็คือเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่ายครับ เพราะส่วนใหญ่แล้ว คนที่เก็บเงินไม่ค่อยได้นั้น มักจะเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันจะพอมีเงินอยู่ ฉันจ่ายได้ ทำให้รู้ตัวอีกที ก็ใช้เงินหมดบัญชีแล้ว แถมยังไม่รู้เหตุผล ที่เก็บเงินไม่อยู่อีก เพราะจ่ายนั่นนิดจ่ายนี่หน่อย ทำให้เงินหายไปทีละนิดทีละนิด จนหมดในที่สุด ดังนั้นการทำบัญชีรายรับรายจ่าย จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานี้เป็นอย่างดี เพราะการจดบันทึกรายรับรายจ่าย ทุกอย่างในแต่ละเดือนนั้น จะทำให้คุณเห็นว่า จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายไหนที่มากที่สุด ส่วนไหนที่สามารถลดทอนได้ หรือมีรายจ่ายตรงไหน ที่เราใช้จ่ายมากเกินไป และควรจะต้องลดเพื่อเพิ่มจำนวนเงินเก็บให้มากขึ้น ยิ่งในปัจจุบันนะครับมีแอปพลิเคชันช่วยเก็บเงิน ให้เลือกดาวน์โหลดมากมาย บอกเลย ว่าสะดวก และยังช่วยจัดการเงินได้ดีที่สุดอีกด้วย และวิธีที่ 4 หาสาเหตุที่แท้จริง ของการเก็บเงินไม่อยู่ให้ได้ แล้วแก้ไข วิธีสุดท้ายที่จะช่วยแก้ปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ ให้เราได้เป็นอย่างดีนั้น ก็คือให้ลองมองหา ว่าจริงๆแล้ว อะไรกันแน่ ที่เป็นสาเหตุหลักของการเสียเงินอย่างไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์ ถูกใจอะไรก็กดซื้อและโอนทันที โดยไม่ไตร่ตรองให้ดีก่อน หรือจะเป็นการออกไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนๆ ที่บ่อยครั้งจนเกินไป หากเราค้นพบแล้ว ว่าปัญหาคืออะไร จุดอ่อนของการใช้เงินของเราอยู่ตรงไหน เราก็สามารถค่อยๆทยอยแก้ไขสาเหตุเหล่านั้นได้ทีละนิด ท่านผู้ฟังครับ ไม่ว่าสาเหตุของการเก็บเงินไม่อยู่ของเราคืออะไร เราก็สามารถเริ่มต้นเก็บเงินได้ง่ายๆ ด้วยเทคนิคเหล่านี้ ซึ่งเป็นวิธีที่ทำได้ไม่ยาก พร้อมกับการปรับเปลี่ยนนิสัย การใช้เงินไปทีละนิด และอย่าลืมท่องคาถาเรียกเงินของหลวงพ่อปาน รับรอง ว่าเราสามารถเก็บเงินก้อนได้อย่างแน่นอน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ